ว่าน รัชชุ ควงเจ้าสาว แนน วิจิตรา ฉลองมงคลสมรส ว่าน รัชชุ ควงคู่เจ้าสาว แนน วิจิตรา จัดพิธีฉลองมงคลสมรส เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 12 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 66 ที่รินแอดเรนทรีในบรรยากาศอบอุ่น มีเพื่อนพี่น้องในวงการร่วมยินดี ฤกษ์ดี วันอาทิตย์ที่วันที่ 12 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 66 นักแสดงหนุ่ม ว่านขีดกลางรัชชุ สุรจรัส จูงมือแฟนสาว แนนขีดกลางวิจิตรา ศิวพรพันธ์ เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสที่รินแอดเรนทรีโดยมีเพื่อน พี่ น้อง ผู้กำกับ นักแสดง ในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย อาทิ ยง ทรงยศ โต้ง บรรจง ต้น นิธิวัฒน์ ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ เต๋อ ชันทวิทย์ เปอร์ สุวิกรม ไมเคิล ศิรชัด กัน ชุนหอวัฒน์ เบล สุพล ลอ ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นสำหรับหนุ่ม ว่าน รัชชุ เป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์ Seasons Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย จากนั้นก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ต่อเนื่อง ปิดเทอมใหญ่ หัวใจว้าวุ่น บุญชู ไอขีดกลางเลิฟขีดกลางสระขีดกลางงู บุญชู จะอยู่ในใจเสมอ